ศาสตร์อย่างไรให้ชาติเจริญนะครับ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับ ดร. Wacharin Wichiramala นะครับครูอยากจะแนะนำอาจารย์ครับ อาจารย์มีผลงานหลายด้านเลย แต่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆแนะนำตัวเองนะครับนั้นตอนนี้ขอเชิญนะครับอาจารย์นะครับ แล้วก็เสียงตบมือจากนักเรียนทุกคนครับต้อนรับอาจารย์ ขอเรียนเชิญครับ
จริงๆก็ไหนลองดูดิฮะบทที่เตรียมมา
สองหน้าครับสองหน้า มีเตรียมประวัติมาสองหน้านะครับแต่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำตัวเอง
ไม่มีอะไรหรอก ก็จะพูดส่วนที่เป็นผลงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเห็นประวัติเอง เพราะว่าวันนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ย ก็ค่อนข้างอิงประวัติตัวเองนั่นแหละนะ คนแต่ละคนมันจะรู้อะไรมากมายสักแค่ไหนเชียวใช่ปะจะมาเล่าเรื่องนี้ก็ต้องเล่าเรื่องนี้อิงกับประวัติส่วนตัวของผม เดี๋ยวใครนั่งหลังๆเราจะมีจับพิเศษจับตัวมาช่วยเป็นลูกมือ ชื่อหัวข้อนี้อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยป่ะ เด็กๆรู้สึกยังไง รู้สึกเป็นภาระมากไหม ต้องทำให้ถึงขั้นชาติเจริญ เดิมเราก็ตั้งหัวข้อสบายๆนะ เราเขียนมาเล่นๆ อาจารย์เดี่ยวบอกเอาเลยนะ เอาแบบนี้เลย วันนี้ผมก็มามีผู้ช่วยอยู่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำก่อน พี่สุพนัทชัยดีนะครับเพิ่งจบป.โทมามันมาด อาจารย์ธรรมนูญนี่ก็ เป็น จบมาจาก จุฬานี่แหละลูกศิษย์ ยังจะปรบมือให้อีกเหรอ ไม่เคยเห็นเหรอ อ่ะ เราไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเวลาจะมีเยอะแต่จริงๆแล้วเหมือนจะมีน้อย ตกลงผมไม่แน่ใจว่าเป็น น้อยหรือเยอะกันแน่ มาฟังประวัติก่อน นะฟังประวัติแล้วก็ลองดูจากประวัติ มันก็ไม่ได้วิเศษอะไรมากมายนักหรอกนะครับแต่ว่า ลองมามองสิ ตรงไหนที่มันจะช่วย ให้เรา มีไอเดียบ้างว่าการวิจัยยังไงดี ทำไงถึงจะให้มันมีผล ช่วยพัฒนาประเทศ นะ ผมเป็นใคร เริ่มต้นก่อนเนาะทำความรู้จักกันก่อน เป็นคนจังหวัดพิจิตรนะฮะพอดี จังหวัดนี้เพิ่งตั้งกปปส.พิจิตรมานะฮะ มีประธานชื่อนายพิชัยนวลนภาศรี รู้จักป่ะกปปส.มีใครไม่รู้จักกปปส.บ้าง จริงเหรอ โอ้โหโรงเรียนนี้เขาครอบไว้ดีมาก ทำไมไม่ไปหาข้อมูลซะบ้าง อ่ะ ผมเองก็โดยนิสัยก็สนใจวิทยาศาสตร์มันตั้งแต่เด็ก พี่ ลูกพี่ลูกน้องบ้านข้างๆอะไรนี่เขาก็ เป็นคนนักช่างคิด ช่างหาโจทย์อะไรมาท้าทายเด็กเล่นๆนะทำให้ เราก็เลยมีโอกาสได้ฝึกสมองของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงม.4 ก็เลยได้เข้า โครงการสวท.มีใครไม่รู้จักโครงการสวท.บ้าง รู้จักนะ สมัยก่อนนี้เป็นโครงการเด่นมากเดี๋ยวนี้มันเป็นโครงการดาดยังไงก็ไม่รู้ นะมันเริ่มมีโครงการอื่นมาเยอะๆแล้วพสวทเริ่มไม่เด่น นะเพราะว่าเข้าพสวทมาตั้งแต่ม.4 เรียนมาเรื่อยๆ ที่โรงเรียนบดินทร์เดชานะแล้วก็ไปต่อที่จุฬา และสุดท้ายก็ไปจบปริญญาเอก ด้านเลขาคณิตมา ก็กลับมาทำงานที่จุฬาเนี่ยนะครับ ทำงานมาแล้ว10 ปี นะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับเลขาคณิต แต่อย่าเอาโจทย์เลขามาถามนะ ผมไม่ใช่นักทำโจทย์นะ มันออกเป็นทางวิจัยหรือทางอื่นมากกว่า ซึ่งเราจะได้เห็นรายละเอียดใน เร็วๆนี้ นะมาดูประสบการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นบ้างเกี่ยวกับผม นอกจากที่ผมเกิดมาแล้ว มีอะไรบ้าง ตอนม.4 ผมเล่นอะไรบ้าง ลองมองย้อนกลับไปดูประวัติ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะ เราเป็นคนช่างขี้สงสัยอ่ะ มีใครเคยพิสูจน์ไหมทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมีใครเคยพิสูจน์ป่ะ ข้อสอบเข้า สมัยก่อนมันไม่มีใครถามอยู่ดีมีเพื่อนคนหนึ่งมา เฮ้ย พิสูจน์ พีทาโกรัสให้ดูหน่อยเราก็ไปเสียเวลาทั้งคืนเลยนะ ค่อย พิสูจน์ มันมีให้ค้นแหละแต่บางทีนิสัยอย่างหนึ่งที่มันสนุกก็คือ ไม่ได้ จะลองเองเหมือนเวลามีของเล่นแปลกๆมาอย่างเงี้ยคู่มือวางอยู่ข้างๆเนี่ย มันไม่ท้าทายเนาะ มันต้องแบบลองคุยเอง แล้วบางทีของมันก็จะพังบ้าง ตามปกติ โอเคเมาส์เราไกลพอ นะ ประวัติที่น่า สะใจขึ้นมาหน่อยก็คือว่า พอจบม.2 ผมเล่นลูกบาศก์รูบิกเยอะมากตอนนั้นเล่นตั้งแต่ม.4 ม.5 เอ้ยไม่ใช่ป.4 ป.5 พอถึงม.2 คิดจะสร้างลูกบาศก์รูบิกขนาด5คูณ5คูณ5เคยเห็นไหม เคยนะนึกออกนะเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะ เดี๋ยวนี้อะไรมันเป็นเรื่อง ง่ายๆธรรมดาธรรมดาไปหมด ที่แรกคิดว่าทำไม่ได้ นะ พอจบม.3 มีเวลา วันนั้นวันที่30 เมษายน นะ คิดออกมาว่าจะทำยังไงถึงจะได้ลูกบาศก์รูบิกขนาด5คูณ5คูณ5นะ แต่เวลาสร้างจริงๆเครื่องมือมันคงไม่ละเอียดพอนะครับ แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วย มีคนก็ทำไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาอยู่ 2-3 ปี ค่อยๆหาวิธีจะเล่นยังไงดี แต่ว่า ไม่สำเร็จ วิธีเล่นไม่สมบูรณ์ นะ เราเคยเล่นในตลับตัวเลข ขนาด4คูณ4ที่มีเลข15ตัวและมีช่องโบ๋1ช่องเคยเล่นไหม สลับปุ๊บปุ๊บ จังหวะไม่ได้หลุดกระจายออกมาประกอบมั่วๆเข้าไปบางทีเล่นไม่จบเคยเจอป่ะ เคยเจอนะ บางคนไม่เคยเจอเพราะเป็นเด็กเรียบร้อยมาก ค่อยๆเลื่อน นะ ไม่เคยทำหลุด นะอ่ะ ไหนทำไมไม่กระดิกมา โอเคนี่คือท่าที่ผมตอนนั้นผมนึกไม่ถึงว่าจะมีของอย่างนี้ ใครเคยเล่นอยู่บ้างยกมือให้ รู้สึกอบอุ่นหน่อย อันนี้ยากไหม ท่านี้เป็นท่าที่สุดยอดเลยนะ สลับแค่สองอันนี้โดยที่อื่นไม่กระดิกอะนะ อันนั้นเกินความสามารถผมนะครับตอนนั้น แต่อย่างน้อยก็อย่างอื่นทำได้หมด อ่ะ แล้วพอเข้า เรียนต่อที่จุฬา ปีหนึ่ง ประวัติผมนี้มันจริงๆมันก็ผสมระหว่างคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ก็เสือกไปทุกเรื่องเลยนะ แม้แต่ไบโอบางทีก็อยากจะรู้เรื่องบ้างเหมือนกัน สมัยก่อนเขาบอกให้เรียนปีหนึ่งก่อน แล้วมาเลือกวิชา เชื่อไหมว่าชีวิตคนเนี่ย มันเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย นะ เขาให้กรอกว่าจะเรียนอะไรผมกรอกว่าฟิสิกส์อันดับหนึ่ง อันดับสอง คณิตศาสตร์ ไม่รู้ลมพัดแรงหรือไงเอะใจขึ้นมาได้สลับ ก็เลยมาเป็นนักคณิตศาสตร์ทุกวันนี้ นะไม่งั้นป่านนี้คงเรียนฟิสิกส์ไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราอย่ารู้สึก มันไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัวนะ ที่จะต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ดีพอๆกันสองอย่าง ไม่ต้องกลัวนะตอนนี้เรากำลังเป็นวัยรุ่น บางทีผู้หญิงคนอาจจะรู้จักผู้ชายสองคนที่ดีเท่าๆกันเลย อย่าไปเครียดเลือกใครก็ดีทั้งนั้น นะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่า นะ อ่ะ ตอนจบปีหนึ่ง ไปเป็นพี่เลี้ยงของเด็กคณิตศาสตร์โอลิมปิก ตอนนั้นมีอาจารย์ท่านหนึ่ง มาถามว่า อ่ะ Wacharin ช่วยครูหน่อย ช่วยหาหน่อยว่าเกมนี้มันมีคำตอบกี่คำตอบ เชื่อว่าเกมไม้พับเป็นลูกบาศก์ ฟังแล้วจะรู้เรื่องไหมดูรูปดีกว่า เคยเห็นปะ ยากไหมเกมนี้ ยากมากเลยนะบางทีทำแล้วถ้าเกิดลืมก็ทำอีกทีไม่ได้แล้ว นะ ให้ผมหาคำตอบตอนนั้นก็เลย เริ่มคลุกคลีกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์หาคำตอบจริงๆสนุกนะเขียนโปรแกรมคอมเนี่ยเพื่อหาคำตอบ ได้คำตอบมาสองคำตอบ มันเป็นคำอธิบายเลยทำไมอันนี้มันยากจัง และสองคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่เราอาจจะเรียกได้ว่าคำตอบเดียวกันนั่นแหละไม่ได้สองคำตอบจริงหรอกเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู พอดีไม่ได้เอามา ผู้ช่วยของเราเขาเตือนแล้ว แต่ผมพลาดเอง ผมจะเปรียบเทียบไปดู เหมือนกับมือซ้ายกับมือขวานั่นเอง เพราะฉะนั้นสองคำตอบนี้จะพูดอีกในหนึ่งก็คือเหมือนคำตอบเดียวกันใช่ป่ะ นั่นแหละเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้ว่าเกมนี้ มันยากจริงๆนะ มันมีแค่สองคำตอบหรือเป็นสองคำตอบที่คล้ายกัน เนี่ยเล่นอะไรไปทั่วเลย นะ เล่นอะไรต่อมีแต่ของเล่นทั้งนั้น หลังจาก สร้างลูกบาศก์รูบิกแล้วมันเครื่องมือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีดมันบาดมือจนมือเละเทะไปหมดแล้ว ทำไม่ไหวแล้ว เราจึงไป ใช้โปรแกรมเข้ามาช่วย เขียนไปเขียนมาเพลินเป็น10คูณ10คูณ10 n คูณ n คูณ n สุดท้ายเขียนเป็น m คูณ n คูณ p รูปร่างเหมือนตู้เย็น นึกออกป่ะ บิดได้ บางด้านต้องบิด180 องศาสนุกมากนะ เสียดายว่าตอนนั้นเขียนไว้ตอนที่เป็นโปรแกรมสมัยที่มันเป็น DOS นะ ตอนนั้นมีพ่อแม่ใครเกิดแล้วบ้าง DOS นะ ผมต้องกลับมาแก้โปรแกรมถึงจะมาใช้กับสมัยนี้ได้ โอ้สมัยนั้นลำบากมากคอมพิวเตอร์ช้ามาก จะ คำนวณอะไรทีต้องคำนวณเก็บไว้ก่อน นะไปอ่านค่าขึ้นมาใช้ สมัยนี้คงสบาย นะ เดี๋ยวสักวันนึงคงจะ เอาโปรแกรมนี้มาเขียนใหม่ นะครับ อันต่อไป นะเราก็เป็นคนช่างสงสัย ช่างเล่นนู่นเล่นนี่ มันมีเกมหนึ่งเป็นตัวต่อขนาด8 คูณ 8 คูณ 8ดูหน้าตานิดนึง อุ้ยเลย เพจอัพ อ่ะ คุ้นไหมเกมนี้ มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ ใครเคยเล่น Tetris ก็จะ เป็น keyword ที่ดีเหมือน Tetris 5 เม็ดอ่ะ มันจะมีอยู่12ตัว13ตัวป่ะเดี๋ยวก่อน12ตัว52เป็น60บวกกับไอ้ ลูกขนาด2 คูณ 2เป็น64ลงไปในตาราง8 คูณ 8ได้ เพื่อนมาต่อไปได้15แบบมันภูมิใจมากให้ผมมาต่อ ผมก็ต่ออีก 2-3 แบบ ภูมิใจอีกเช่นกัน เพราะเขาเขียนว่าถ้าเกิด ต่อไม่ได้ภายใน7 นาทีจะถือว่าเริ่มปัญญาอ่อนแล้ว <laughs> เราเลยต้องสู้กับเวลามาก <laughs> นะ รวมกันไปแล้วไม่ถึง30แบบ ก็เลยเกิดความอยากรู้ขึ้นมาตกลงไอ้เกมบ้านี้มันมีกี่แบบกันแน่ เขาว่าแบบเนี่ยเราก็ต้องเริ่มนักคิดแบบนักคณิตศาสตร์แล้ว ได้คำตอบหนึ่ง หมุนไป90องศานี่จะบอกว่าเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะทุเรศไปไหม ทุเรศใช่ป่ะ พลิก กลับด้าน ทุเรศไหมทุเรศอีกนะมีแต่ของทุเรศในโลกนี้ เราก็ ต้องพยายามหาที่มันแตกต่างกันจริง ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเขียนโปรแกรม นะครับ เขียนโปรแกรม แบบแรกรันไป2 ชั่วโมงไม่มีคำตอบโผล่มาสักคำตอบหนึ่ง นะ ก็เลยต้องไปคิดอะไรใหม่นะเพราะนั้นก็ต้องใช้ทั้ง ความช่างสังเกตความรู้ทางคณิตศาสตร์การโปรแกรม แก้ใหม่ นะซึ่งเป็นระบบที่ดีมากรันไปแป๊บเดียวคำตอบเริ่มปุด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 ออกมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องรอมัน เครื่องสมัยก่อนความเร็ว 33 เมกะเฮิรตซ์เคยได้ยินไหมหน่วยเมกะเฮิรตซ์เนี่ย สมัยนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้ว2 กิก 3 กิก นะ แล้วมันไม่ใช่สัดส่วนตรงอย่างนั้นนะ เพราะว่าทั้งท่อน้ำเลี้ยงเอ๊ะนี่มันศัพท์ของการเมืองไปหน่อยแล้ว ท่อสัญญาณ เชื่อมระหว่าง ฮาร์ดดิสก์กับอะไรเนี่ย สมัยก่อนมันก็แคบด้วยเพราะฉะนั้น 33 เมกะเฮิรตซ์ภายใต้ระบบที่แย่นั้นนะ อะไรมันช้าไปหมดเลย เครื่อง run ไป10 ชั่วโมงครึ่ง โชคดีที่มันจบเพราะตอนนั้นไม่มีใครมีคอมพิวเตอร์เลย ผมต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน ห้องอะไรเนี่ย ห้องพักนิสิต ภาควิชาคณิตศาสตร์ run โปรแกรมนี้ โชคดีที่มันจบภายใน10 ชั่วโมงครึ่งแล้วเครื่องไม่ไหม้ <laughs> เพราะว่าแถวนั้นเต็มไปด้วยกองหนังสือ ถ้าไหม้แล้วอาจจะได้ตึกใหม่ได้เลย นะ เฮ้ยพูดถึงตึกใหม่หนังสือไหม้ เราเคยได้ยินประวัติเด็กแถวนี้ใช่ปะ อ่ะ รันไป10 ชั่วโมงครึ่งโชคดีที่จบนะตอนเช้าก็ ตอนกลางคืนก็แวบเข้ามาดูนิดหนึ่งโปรแกรมยังรันดีอยู่ ตอนเช้ารีบเข้ามาคนแรกเพราะกลัวคนอื่นเขาอยากจะใช้เครื่องคอมนะ โชคดีมันรันจบ10 ชั่วโมงครึ่งได้คำตอบมา 16,146 แบบ นะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรานี่ ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยเนาะ ได้คำตอบมา30คำตอบดีใจใหญ่เลย